โอเค โอเค ดูดิ พอรถกับข้าวมา ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ วิ่งฮ่อนเลย เอา โจดี้ รถกับข้าวมาแล้ว โน่นไป โน่น ดำไปแล้ว โน่น ดำเป๋ ดำเป๋ไปแล้ว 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 กลัวดำกับเป๋สิ โอ้ย รถกับข้าวมาก็มาเรียกใหญ่เลยเนี่ย โอ้ กลัวจะไม่ได้กินหลาย
10 บาท 10 บาท 10 บาท บัว
กลัวจะไม่ได้กินหลาย
ถั่วดำรวมมิตร
เอาไก่มา มีต้มเนื้อ เอาต้มเนื้อใช่ไหมนี่ เอาต้มเนื้อให้เขาไปก่อน
ป้าซอจดมายัง
โอ้ย ไปมา ไป โห ชวนไปก็เลยไปกับเขา
เออ เออ ไม่เป็นไร
จ้า ลืมจ้ะ ขอบคุณค่ะ ลืมจริงๆ อ่ะ หนูอ่ะ มาเอาถุงมาใส่ป้า ให้เด็กๆ มันกินอันนี้ก่อน ขอบคุณค่ะ เนี่ย อาดามต้มเนื้อนะวันนี้นะ ลืมจริงๆ ลืมจดกับข้าว โอ้ ขอโทษที โอ้ ลูกใครร้องเอ่ย อาดาม อาดามเนี่ย ต้มเนื้อแล้วนะ ต้มเนื้อ วันนี้กินต้มเนื้อกัน กินไก่หลายก็กลัวจะเบื่อ อ๋อ หมอลำ อ่ะ หนูอ่ะ นั่นแหละ พี่แดงเอาอะไร
ทอน 80
80 จ้า
ไป เด็กๆ ต้องกินอันนี้เอาเนาะ ต้มเนื้อเนาะ ตอนเช้ากินข้าวผัดแล้ว รอบนี้ก็กินต้มเนื้อ เอาเนาะ ป้าดำเนาะ เดี๋ยวป้ายายซอจะคลุกข้าวให้กิน อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยมาแล้วนะ โน่น มา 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 เอามาข้างนอกก่อน เดี๋ยวแม่ทำให้กิน มา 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 เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน มา มาเร็ว เร็ว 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวคลุกข้าวให้กิน เอา อาดำมาแล้วนะคะ อาดำ โน่ โจดี้ โจดี้ก็คันแต่หู คันแต่ตา เกาแต่ลูกตา เพราะว่าโดนอันนั้นมาก็เลยคัน อาเป๋ก็คัน เนี่ย เดี๋ยวค่อยกิน ของใครเอ่ย ของใครเอ่ย เป๋ เป๋ นี่ มีไก่ย่าง
ย่างให้หมาไง
ย่างให้หมา
ไม่ใช่ให้คนนะ ให้หมา
เขาบอกอะไร พูดอะไร พี่แดงเขาเรียกอะไร พี่แดง เขาพูดว่าอะไรของเขา เดี๋ยวค่อยกินเด้อ เดี๋ยวคุยกับนั่นก่อน เดี๋ยวค่อยคุยให้กินแป๊บนึง รอแป๊บนึง เดี๋ยว พอลลี่เขาเรียกอะไร เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยายซอจะคลุกข้าวให้เด็กๆ แล้ว บอกไปเลย
ไปห้องลุงกู
อ้าว แล้วมาห้องค่อยหา
ไม่ได้ยินบอก
ไปเร็ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อาดำ
แอร์ค่อยมันไม่เห็น เปิด 16 องศาก็บหลายอยู่
บ่หลายอยู่
ปกติแต่มันหนาวเลย 16 องศา
ต่อนี่
เด็กน้อยเขาปั๊บลายละมา
เขาต้องเอาโป่งมาอีกว่า
เนาะ เด็กน้อยเขาปั๊บ ไปทำกับข้าวให้เด็กๆ ก่อน ทำกับข้าวให้เด็กๆ ก่อน
ตั้งมัน ตั้งเนี่ยบอก ให้
ทำกับข้าวให้เด็กๆ กินก่อนนะคะ นี่ป้าหวังข้ามมาก็จะมีอย่างนี้แหละค่ะ ยายซอก็มา มาตามมา มา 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 ไม่ไปนะเปนะ ไม่ไปนะ มันมืดแล้วนะ
ไฟอันนี้เนี่ยว่าจะทำมันเปิดเลยบอก
เออ มันเป็นอันนั่น
เป็นโซลาร์เซลล์
เออ คือหลังบ้านก็เป็นของยายเฟิง
เป็นอัตโนมัติ
เออ ถึงเวลามันเปิดปิดของมันเอง
ของคุณเองก็เหมือนกัน
เออ เขาจะตั้งของพี่แดงก็เหมือนกัน ถ้าฝนตกหรือว่ามันมืดนะ มันจะขึ้นมาเลย
ใช่
โอ้ย เพิ่นจะซื้อข้าวคนละอย่างกันนะ ถ้ามันมืดแล้วมันจะเป็นอัตโนมัติ
ขอบคุณมากมากจ้า มันซื้อซอยลุงป้า
เอ๊ะ เอ๊ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยายซอไปคลุกข้าวก่อน มา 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 เดี๋ยวยายซอไปคลุกข้าวให้ก่อนนะ เออ
มาแล้ว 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 โอ้ มาเดือดเนาะ
ยายซอ โอ้ย ยายซอจะคลุกข้าวก่อนนะคะ มืดตื้อๆ มา ไม่ต้องปิดแล้ว ไม่ต้องเปิดแล้ว มา มันมืดแล้ว ยุงก็เยอะ ไป ไป วิ่ง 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 ไม่ขึ้นนะ โปรไปนี่ คลุกข้าวก่อน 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 ตรงลง ตรงเลง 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 เป๋ก็ตรงเลง ตรงเลง ตรงเลง เป๋บอกตรงเลง ตรงเลง ตรงเลง เป๋บอกตรงเลง ตรงเลง ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวเสร็จก่อนนะ แม่จะคลุกให้ เดี๋ยวให้ได้ 8 นาทีก่อน เดี๋ยวแม่จะคลุกให้เด้อ รอแป๊บหนึ่ง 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 เดี๋ยวจะคลุกให้ เดี๋ยวเสร็จก่อน เดี๋ยวจะคลุกให้ เดี๋ยวให้มันได้ 8 นาทีก่อน รอแป๊บหนึ่งนะเด็กๆ นะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กลัวจะไม่ได้กินหลาย กลัวจะไม่ได้กินกว่าเพื่อนหลาย โจดี้ อาเป๋เนี่ย เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กินทุกคน เดี๋ยวได้กินทุกตัว เดี๋ยวให้ครบ 8 นาทีก่อนนะ หายใจแรง หายใจแรง <laughs> นั่งลงก่อน ยุงมันเยอะ เอ้ย ไม่ต้องมุด ไม่ต้องมามุด รูนี้น่ะ เอ๊ะ ไม่ต้องมุด รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอ ไม่ต้องมุด ไม่เอา ไม่ต้องมุดผ้าถุง ไม่ต้องมุดเลย เดี๋ยวเจ๊ซอจะทำให้ รอแป๊บเดียว ให้มันได้ 8 นาทีก่อน กินน้ำรอก่อนแป๊บหนึ่ง กินน้ำรอก่อนแป๊บหนึ่ง เออ กินน้ำก่อน เพราะถ้าเราเอาเนื้อต้มนะ ก็มีน้ำแล้วก็มีเนื้อ หลายอย่าง มันก็ใส่ข้าวเขาก็จะกินได้เยอะอยู่ ถ้าไก่มันแห้งเกิน ก็ไก่มันก็ให้มีน้ำนิดนึง เมื่อวานนี้โจดี้ก็กินเยอะกว่าเพื่อนเลย เป๋ก็กินหน่อยเดียว ดำก็กินเยอะนะกับโจดี้อะ เหี่ยวอยู่หรือเปล่าเนาะ เมื่อตะกี้ก็ไปเห็นอยู่นะ แต่ตอนไปตาตีนี่ไม่ได้ดูว่าอยู่หรือเปล่า อย่ามาเข้ามา อย่ามาเข้ามา เดี๋ยวให้กิน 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 รอแป๊บหนึ่งก่อน รอให้มันได้ 8 นาทีก่อน เดี๋ยวให้กิน ไม่ต้องมุด รอเป็นไหม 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 ไปหากะละมังก่อน หากะละมังแช่แช่ หาหม้อก่อนนะ หาหม้อที่มันใหญ่ๆ หน่อย มันจะได้เยอะหน่อยเนาะ เอ๋ หิวมากใช่ไหม หิวมากใช่ไหม วันนี้ก็ให้กินก็ไม่กินนะวันนี้น่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันแคลงนี่ก่อนนะคะ ลงคลิปก่อนนะคะ วันเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ